มาดูเรื่องของความภูมิใจในความเป็นชาติไทยนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเพราะว่านิตยสารด้านการท่องเที่ยวยักษ์ใหญ่ของอเมริกาออกมาสำรวจแล้วก็มีผู้ที่เดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยให้คะแนนเกาะต่างๆที่น่าไปเที่ยวปรากฏว่าเกาะสมุยของเราครับติดอันดับ 7 ของโลกและติดอันดับ 2 ในภูมิภาคเอเชียนะครับ นิตยสาร Travel Leisure ครับซึ่งเป็นนิตยสารด้านการท่องเที่ยวทั่วโลกชื่อดังของสหรัฐอเมริกาก็สำรวจ เปิดเผยผลสำรวจออกมา The World Best Award 2021 นะครับประเภทเกาะเมืองโรงแรมสายการเดินเรือสนามบินแล้วก็อื่นๆที่ดีที่สุดของโลกประจำปี 2564 หรือว่า 2021 นี้นะครับ สถานที่ที่ควรไปเยือนประเภทเกาะปรากฏว่าเกาะสมุยที่สุราษฎร์ธานีของเราได้รับการประกาศยกย่องให้กลายเป็นเกาะท่องเที่ยวที่ดีที่สุดอันดับ 7 ของโลกจากทั้งหมด 25 เกาะครับและก็เป็นเกาะท่องเที่ยวที่ดีที่สุดอันดับ 2 ของเอเชียจากทั้งหมด 5 เกาะที่ติดโผใน 25 เกาะด้วยนะครับอันดับ 7 ของโลกอันดับ 2 ของเอเชียครับ การจัดอันดับมาจากผลสำรวจความคิดเห็นของนักเขียนด้านการท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับซึ่งก็มีการให้คะแนนตั้งแต่ 11 มกราคมจนถึงวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมา รวมทั้งเรื่องของประสบการณ์การเดินทางตลอดระยะเวลา 3 ปีและความเห็นจากผู้อ่านนิตยสารเนี่ยนะครับด้านการท่องเที่ยวทางธรรมชาติชายหาดรวมถึงอาหารความเป็นมิตรแล้วก็มูลค่าโดยรวมครับซึ่งก็ปรากฏว่าเกาะสมุยของเราเป็นเกาะที่มีชายฝั่งทะเลที่มีความสวยงามมีน้ำใส น้ำทะเลใสราวกับคริสตัลเลยโอ้โหใสแจ๋วอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสกับเสน่ห์และก็ยังถูกระบุว่านี่คือเกาะสวรรค์อันเขียวชอุ่มในอ่าวไทย โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วอยากไปเที่ยวเลยจริงๆนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี
ดูดิน้ำใสมากเลยอะพี่บ๊อบ
2563 ครับนิตยสารท่องเที่ยว Condé Nast Traveler ของสหรัฐอเมริกาเองก็ได้รายงานผลการจัดอันดับด้านการท่องเที่ยวที่ได้จากคนโหวตคือผู้อ่านนิตยสารนั่นเองนะครับในเวลานั้นเนี่ยผู้ที่เลือกให้รับรางวัลก็คือเกาะพะงันครับที่สุราษฎร์ธานีมีคะแนนมาเป็นอันดับ 3 ในเกาะที่ดีที่สุดในโลกของเอเชียและ The Best Islands in the World 2020 นั่นเองนะครับ ถ้าจะพูดถึงเกาะสมุยก็ทราบกันดีครับว่าชาวต่างชาติก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแม่นี่คือสวรรค์จริงๆ
ค่ะ
ส่วนคนไทยของเราก็ดีใจและก็ภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ
เราต้องยอมรับว่าความสวยของสมุย เป็นจุดเด่นอย่างมากที่ทำให้นักท่องเที่ยวมีแรงดึงดูด ให้ทั่วโลกได้มาเยี่ยมเยียนเกาะสมุย และเราก็ช่วยกันรักษาความสวยงามของสมุยไว้ ความสง่างามของสมุยไว้ให้นานแสนนาน และปีต่อไปก็จะได้ติดระดับโลกและระดับเอเชียต่อไปครับ
ส่วนเมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับชาวสมุยชวนลูกหลานออกมากินข้าวเล่นน้ำทะเลถ่ายภาพกับดวงอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้าแบบนี้นะครับโอ้โหท้องฟ้ากลายเป็นสีทองครับอันนี้คือบริเวณชายหาดหน้าทอนนะครับที่ใครไปเกาะสมุยแล้วก็ต้องไปที่ชายหาดหน้าทอนตรงนี้นะครับเป็นจุดชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเกาะสมุยเช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่มักจะมาจอดรถแล้วก็ลงมาเก็บภาพความประทับใจที่ชายหาดหน้าทอนตรงนี้นะฮะก็เป็นท่าเรือด้วยนะครับที่ไปเกาะสมุยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้คนมากันเยอะเลยนะคะ
ผมบอกนิดนึงอันดับห
ครับ
ค่ะ
นึ่งของโลกเนี่ยคือเกาะมิลอสของกรีซ
อืม
อันนี้ได้คะแนนสูงเลย
ค่ะ
95.5 คะแนนอันดับ 2 ก็ที่กรีซเช่นเดียวกันนะครับที่เกาะโฟเลนกันดรอสครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าถ้าในเอเชียเนี่ยหมู่เกาะอันดามันที่อินเดียได้อันดับ 1 ของเอเชียเกาะสมุยของเราได้อันดับ
ค่ะ อืม
อันดับ 2
2ครับ
ค่ะ
นะ
อันดับ 7 ของโลกนะครับ
ครับอันดับ2เนี่ยนำบาหลีกับมัลดีฟส์ด้วยนะฮะ
อืม
ในเอเชียนะฮะน่าสนใจมาก
ค่ะ